เสื้อทีมอื่นเปล่า ไปเช็คดิเขาใส่เสื้ออะไรวะทุกคน ไม่ใช่เสื้อเซอร์เซีย เปลี่ยนคนได้ไหมโอ้โห โอ้ เอฟ ดับเบิลยู eSport โอ้โห เอฟ ดับเบิลยู eSport อีกแล้วเหรอ ทำไม เอฟ ดับเบิลยู ครับสตรีมเมอร์เยอะจังวะ พอละเยอะละ หมุนเลยแล้วกัน หมุนยังไงวะเอาแตะเพื่อหมุนหรือกด Ctrl Enter สุด all back อ่ะ สุด all back อีกคนให้พี่แบงค์ด้วย เผื่อพี่แบงค์ได้ <laughs> พอละนะ หมุน
Match found.
เอา ลืมยกเลิกคิว ลืมกดยกเลิกคิว ติดไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวมาใหม่วันอื่น แล้วโคจู <laughs> อยากให้พี่ทำ to how to cut โอ้ย how to cut แต่ยากก็ดี มันอยู่ที่จังหวะใน game อ่ะ มันไม่รู้จะทำออกมาเป็นคลิปสอนยังไงอะ how to cut อะกลับเลยเดี๋ยวดึกนะ เออ ใช่ไหม ไม่อยากกลับดึกอ่ะ หาคนเลท ไอ้วงล้อมันคืออะไรนะ ไอ้วิวแรนดอมอ่ะ ไอ้แรนดอมมันคืออะไรนะ เฟิร์น <laughs> สูงร้อยเจ็ดสิบสามครับ ประมาณร้อยเจ็ดสาม ผักเฟิร์น ไอ้เว็บแรนดอมอ่ะ spinning wheel เอ้ย นี่ไง ไปดูซิ มีใครมั่ง อืมเฮ้ย คนนี้ไม่เปิดกล้อง ไม่เอา ไม่เด็ด เฮ้ย คนนี้เปิดกล้อง เลด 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 นี่ ใส่เข้าไปให้หมด มีใครเปิดกล้องอีก อ่ะ เปิดกล้อง เปิดกล้อง ใส่เข้าไป <laughs> อันนี้ด้วย อ่ะ ทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายไปไหนกันหมดวะน้องๆ นี่พี่ไม่ได้ลำเอียงนะเว้ย แต่กูเลื่อนไม่เจอผู้ชายเลยเนี่ย เอานี่ไงมีผู้ชายละ อ่ะ ไปหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง เฮ้ย นี่ไงน้องผู้ชายเนี่ยเนี่ยนะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป คนนั้นใครวะ อ่ะ ใส่เข้ามาด้วย มีใครอีกไหม โอ้โห superbuss ไม่ต้อง raid แล้วบ้าง คนดูเป็น เป็นหมื่น <laughs> ไม่น่าต้องการ raid จากผมเท่าไหร่ ผมว่า ใส่ทุกคนเลย ใครคือผู้โชคดีในวันนี้ พอแล้วมั้ง อ่ะ ใส่อีกหน่อยแล้วกัน พอละเยอะละ หมุนเลยแล้วกัน หมุนยังไงวะเอาแตะเพื่อหมุน หรือกด Ctrl Enter สุด all back อ่ะ สุด all back อีกคนให้พี่แบงค์ด้วย เผื่อพี่แบงค์ได้ <laughs> พอละนะ หมุน
Match found.
เอ้า ลืมยกเลิกคิว ลืมกดยกเลิกคิว โอ้ยต่อได้ปะวะ เย้ย มันเจอห้อง เชี่ยวไงดีวะ <laughs> โอ้ย จำจีมาเขือปอแปะ ใครได้วะ สมอยโทษทีนะ เอางี้ละเล่น ไม่เล่น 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 <laughs> เรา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 เอาแฟร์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  วงล้อกำหนดชีวิต โอ้ยโหนกเล่นวะ โถ่เอ้ย เล่นก็ได้วะ มาดิ
I am on a higher plane, Charlie.
แต่ใต้สักเกม
Literally.
ไม่โกง
One hour later.
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาต ลงจะลงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะกลับคอนโดนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวพี่น่าจะหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะพี่จะไป รักษากล้ามเนื้อนะ เดี๋ยวพี่จะมีไปสปา ไปแบบอาจจะไปหาหมอจัดกระดูกด้วย เพราะว่าพี่จะไปเช็คว่าสรุปไหล่พี่อ่ะมันเป็นที่กล้ามเนื้อหรือเป็นเพราะที่ไหล่ แบบไหล่พี่มันเจ็บมาตั้งแต่พี่แข่ง แข่ง World Champion ปีที่แล้วอ่ะ คือแบบแข่งชิงแชมป์โลกปีที่แล้วใช่ปะจนตอนเนี้ยพี่ยังเจ็บไหล่อยู่เลยเว้ย พี่แข่งมาทั้งที่แบบมันเจ็บใช่ปะ แล้วแบบตอนนี้มันก็เลยแบบมันเจ็บเรื้อรังแบบแบบมันไม่ยอมหายอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวพี่จะลองไปไปนวดคลายกล้ามเนื้อดู แล้วก็ไปหาหมอจัดกระดูกดูครับผมว่ามันจะช่วยไหม ก็ใครที่ยังไม่กดติดตาม YouTube หรือว่า ยังไม่กดเข้ากลุ่ม Open Chat ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube ด้วย เดี๋ยวพี่เลท ใครจำชื่อได้มั่ง อ๋อ นี่ไง สมอยยี่ สมอยยี่ ใครวะ เลดสมอยยี่ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าเขาคือใครวะ <laughs> ใครคือผู้โชคดีในหมู่วงล้อของเรา คนนี้นี่เอง เฮ้ย ใส่เสื้ออะไร เสื้อทีมอื่นเปล่า ไปเช็คดิเขาใส่เสื้ออะไรวะทุกคน ไม่ใช่เสื้อเซอร์เซีย เปลี่ยนคนได้ไหม โอ้โห โอ้ เอฟ ดับเบิลยู is the bot โอ้โห เสียใจด้วย คุณไม่ผ่านเงื่อนไขของ sScary โอ้โห ไปละ ไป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  คนใหม่เลย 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 มีใครอีกบ้างวะ นี่ละกัน นี่ละกัน ใครดีอะ โอ้โห ไม่เปิดกล้องอีก โอ้ไม่ผ่านอีก โอ้โห sScary จะ raid นะ ต้องเปิดกล้องนะครับ แล้วก็ต้องไม่ใส่เสื้อทีมอื่นนะครับผม สองเงื่อนไขเท่านั้น คุณจะได้ raid นะครับผม เอฟ ดับเบิลยู eSport อีกแล้วเหรอ ทำไม เอฟ ดับเบิลยู ครับ สตรีมเมอร์เยอะจังวะ ทีออกัส ทีมอื่นอีกแล้ว ไม่ raid ทีมอื่นไม่ raid <laughs> ไม่ raid raid ใครดีวะ <laughs> ฟุกกี้ โอ้โห มาอีกแล้ว บอกไม่ raid ทีมอื่นไง เช็ด เช็ด ไม่เข้าใจเหรอ ไม่ raid ทีมอื่นเหรอฮะ ใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนนี้ไม่มีเว้ย เฮ้ย คนนี้ คนนี้ คนนี้ได้ คนนี้ได้ เปิดกล้องนะครับ เปิดกล้อง คนนี้น่ารักเหรอเดี๋ยวเหรอ พี่ไม่รู้จักอะดิ ก็อย่าลืมนะครับ ไปแบบสุภาพชนนะ เดี๋ยวพี่จะ raid ไปให้เขาเนี่ยแหละ ก็ฝากทักทายแทนพี่ด้วย เดี๋ยวพี่ก็จะทักทายเหมือนกันนะครับ ก็ไปก็ฝากเหมือนเดิม ช่องแชทเราก็สีขาวนะครับ สุภาพชน พิมพ์มีคะมีขามีครับด้วยนะครับ ไว้เจอกัน น่าจะวันจันทร์นะ วันจันทร์มาชัวร์ๆแต่เสาร์อาทิตย์ไม่รู้ เสาร์อาทิตย์พี่อาจจะไปอัดคลิป YouTube ให้คลิปหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนว่าอัดคลิปอะไรดี ถ้ามีโอกาสอาจจะอัดให้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน stream วันจันทร์ครับ ถ้าจะมา ถ้าจะมาเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวบอกอีกทีใน ไอ จี ไม่ก็ในเพจ Facebook นะครับผม ไปละ บ๊ายบาย วันนี้ขอบคุณมากครับ ใครที่ยังไม่ได้ sub ไปเตรียมตังค์มา sub ด้วย <laughs> ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย